สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นๆวันอังคารนะคะ 19 กันยาค่ะ กำลังจะมืดอีกแล้ว วันนี้ทำงานทั้งวันเลยค่ะ เลิกงานเสร็จก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ออกมาค่ะ ป่าท้ายหมู่บ้านเช่นเคยนะคะ ข้างทางค่ะ ดอกแรกแหกหมาน สวยมากค่ะ เป็นเห็ดที่มีน้ำหนักมาก โอ้ย เลอ เลอค่ะ กินอิ่มจัด ลมแรงมากเลยตอนนี้ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่นะ แต่ว่า มันหายไปแล้ว อยู่ดีๆมันก็หายไปเลยค่ะ เจอเห็ดไปแป๊บเดียวแดดหายเลย สวยมากเลย เห็ดนางงาม กองไว้ตรงนี้นะ บนไอ้นี่ค่ะ บนตอไม้ <laughs> บนตอไม้ผุๆ นี่ค่ะ กลุ่มแรก กลุ่มแรกก็งามแล้ว นี่ ตัดขาทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ใกล้มืดแล้วค่ะ รีบเก็บรีบกลับก่อนมืดนะคะ ใหญ่ที่สุดค่ะ นี่ ลมแรงมากเลยค่ะ โอ้เจออีกแล้ว อุ้ยข้างหน้านู้นก็เหมือนจะใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ อันนี้มีสองแล้วนะคะ เหมือนกับจะเยอะเลย เยอะเลย นี่ เห็นไหมเรียงรายกัน เป็นแถวเลยค่ะนี่ เห็นไหมเหลืองๆนี่ ข้างหน้านู่นเหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่อีกนะ ขอสำรวจแป๊บนึงก่อนค่ะ ก่อนเก็บ มีความรู้สึกว่าเห็ดกลุ่มนี้จะเยอะ เห็นไหม เต็มเลย นี่ค่ะ นี่ นี่อยู่ นี่เต็มเลยใต้หญ้า อุ้ยตรงนี้อีก นี่ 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 นี่ค่ะ เราจะพยายามไม่เหยียบเห็ดค่ะ เยอะเลย เยอะเลย เห็ดกลุ่มนี้ ตรงนี้อีกค่ะ นี่ อ่ะ เริ่มจากดอกนี้ก่อนละกัน นี่ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ กลับไป กลับไปเก็บทุกดอกที่เราเจอมาเมื่อกี้ นี่ค่ะกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่อยู่ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ เอาตะกร้าวางตรงนี้เลยนะเราก็จะ เก็บกองค่ะเก็บกองตรงนี้ เก็บกองแล้วเดี๋ยวตัดขาทีเดียว งามมากเห็ดโตเต็มที่ เคลียร์นิดนึง กลัวเห็ดมันแตก เกิดใต้หญ้า มันแตกง่ายค่ะ เอามีความรู้สึกว่า มีหญ้าขวางอยู่ มีความรู้สึกว่ามีหญ้าขวางอยู่ นี่ หลุดยังเอ่ยได้ละนี่ นะงามมากเลย งามมากเลย เมื่อวานก็แจ็คพอตวันนี้ก็แจ็คพอต ช่วงนี้แจ็คพอตบ่อยเพราะว่าช่วงนี้เห็ดมาครบละ เห็ดมาครบแล้วก็โตเต็มที่ค่ะ ใต้หญ้านี่ เกือบมองไม่เห็นนะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ สองดอก ก็นี่ค่ะ กลุ่มเดียวกับบ้านได้รุ่นนี้ โหลมแรงมากเลย โอ้โหลมโคตรแรงเลย ตรงนู้นก็มีนะ แต่ว่าเรามาทางนี้ก่อน มาทางขวาก่อน เพราะว่าตรงนี้มีดอกใหญ่รออยู่ นี่ไง โอ้โห ใหญ่มากเลยเห็ดดอกนี้ นี่ค่ะ นี่อีก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเอาตรงนี้เลย นี่เห็นไหม หลายดอกเลย แจ็คพอตสุดๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรีบเก็บเกี่ยว รีบกอบโกย เป็นช่วงที่เห็ดเหลืองโตเต็มที่ ถ้าไม่เก็บช่วงนี้เดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็จะเริ่ม นุ่ม เริ่มแก่นะ พอแก่เนี่ยเขาก็จะเริ่ม อมน้ำได้แบบว่าได้ดีขึ้นอ่ะ และสักพักเห็ดมันก็จะเริ่มไม่สวยละ มันจะเริ่มเปื่อยอะไรเงี้ย คือ กินเองอะได้ แต่ถ้าจะขายเนี่ยก็คือต้องรุ่นนี้แหละ สวยที่สุดเหมาะกับการขาย ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ก็เก็บกองๆไว้ก่อน ตอนนี้เราก็เดินอย่างระมัดระวังค่ะ จะได้ไม่เหยียบเห็ดนะ นี่นะ เยอะแยะเลย อันไหนที่ไม่ค่อยสวยคุณภาพคัดแล้วไม่ผ่านสำหรับการขายก็ กินเองนะคะ ตากไว้ขายนอกฤดูกาล บางทียังสวยอยู่แต่ว่า หมวกอาจจะบินไปมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บตากไว้ขายนอกฤดูกาลหรือว่าตากไว้ ฝากเพื่อนฝูงคนรู้จัก ฝากญาติสนิทมิตรสหาย หรือขายนอกฤดูกาลนะ เห็ดเหลืองนี่มันไม่เคย ตกเทรนด์ โดยเฉพาะคนสวีเดนก็จะชอบเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเหลืองนี่ มันขายได้ค่ะ เห็ดเหลืองตากแห้งเนี่ยขายได้ เพราะว่าเคยขายมาแล้ว วันดีคืนดีก็ มีคนที่เขาเปิดร้านอาหารเขาต้องการซื้อไปทำเมนูที่ต้องใช้เห็ด โห สามดอกติดกัน โอ้โห นี่ โอ้ย ดูนี่ รู้สึกจะสี่ค่ะ นี่ ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ค่ะ นะ กองไว้ตรงนี้ก่อน มีความรู้สึกว่า ข้างล่างนู่น หรือว่าตรงไหนไม่รู้ว่าเหมือนจะเห็นเห็ด ไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือเปล่า โอ้ยตอนนี้ตาลายค่ะ เดี๋ยวขอไปเก็บดอกที่ชัวร์ๆก่อน ดอกที่ชัวร์ๆก่อน ตอนนี้ตาเริ่มลายค่ะ เพราะว่ามันมืดไง ตรงนี้เลย เอามาแค่นี้พอ มีเห็ดดำด้วยนะ เห็ดดำ เห็ดดำก็มีค่ะ เห็ดดำก็มีนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน ดำเอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ขอเหลืองก่อน ขอเก็บเหลืองก่อน อันนี้ก็คือ2ดอกแรกที่เราเจอเมื่อกี้นะ นี่ กองไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่หมดค่ะ มันยังไม่หมด อุ้ย อะไร <laughs> ตกใจนึกว่าทาก อันนี้ผึ้งขาลายค่ะ แต่ไม่เอาละ ได้เยอะละค่ะ เต็มตู้แช่ละ เต็มตู้แช่แข็งละ นี่หลายดอกเลยเนี่ย หลายดอกเลย งามมากเลย โห ดอกนี้ใหญ่มากเลย นี่ หนึ่งกลุ่ม สองกลุ่มนะ ถนนอยู่ตรงนั้นค่ะ สามกลุ่ม 4กลุ่มค่ะ เกือบมองไม่เห็นค่ะตรงนี้ อีกหน่อยนึง <coughs> โอ้ย ลมแรง ลมแรงจัง โอ้ย ใต้หญ้าค่ะ เก็บลำบากหน่อย นี่ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วมั้ง ทั้งหมดของกลุ่มนี้ค่ะ เกือบเต็มถุง ถุงนี้จุได้2 ลิตรครึ่งค่ะ ได้เห็ดขาวหนามมาหน่อยนึง อันนี้ก็เก็บขายนะคะ แต่มันไม่เยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป เจอทีละดอก2ดอกก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เจออีกแล้ว โอ้โห นี่ ขาอย่างอวบ โอ้ย ตรงหญ้ามอสขาก็จะอวบ นี่ บางทีเพื่อนๆก็อาจจะได้ยินทำเสียงนะ ได้ยินว่ามันมีเสียงแปลกๆนะ ก็ให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะ โดนยุงกัดค่ะเรื่องของเรื่อง โดนยุงกัด แล้วไม่มีมือตบ เพราะว่าต้องเก็บเห็ด มือนึงก็จับโทรศัพท์ มือนึงก็เก็บเห็ด ไม่มีมือตบยุงค่ะ ก็เลยร้องแบบทำเสียงแบบอึกอึกกักกักแบบแปลกๆประหลาดออกมานะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือโดนยุงกัดนั่นเอง กองก่อน กองก่อน เดี๋ยวมีอีก ยังไม่หมด ไม่หมดง่ายค่ะ เหลืองปีนี้ โอ้โห โอ้โห ขายาวมาก อวบด้วย โอ้โห ขาอย่าง อวบอะ แน่นมาก นี่ สองดอกนี้ ไปแต่งเอา ไม่แน่ใจ ว่ายังได้อยู่ไหม นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็คือบลูเบอร์รี่ค่ะ ใบร่วงนะ ใบร่วงหมดละ ก็เลยมองเห็นเห็ด ถ้ามาช่วงที่ใบบลูเบอร์รี่ยังไม่ร่วงก็ หมดสิทธิ์นะ เห็ดกลุ่มนี้เราก็คงมองไม่เห็นหรอก มันอยู่ในพงบลูเบอร์รี่ หาเห็ดช่วงนี้ก็จะมองเห็นง่ายนะ ถ้าไปหาตาม พงหญ้าบลูเบอร์รี่เนี่ย เพราะว่าใบเขาร่วงจนเกือบหมดละ น้ำลดตอผุด โอ้ยตรงนี้ก็เห็ดดำนะเนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้ยเห็ดดำเยอะเลย แต่ว่า ยังเก็บไม่ได้ค่ะ ต้องเก็บเหลืองก่อน นี่ค่ะ มันน่าจะมาอีก มีอีกนะ มันน่าจะมีอีกนะ ปกติ ถ้าเจอเนี่ยมันจะเจอมากกว่านี้นะ อ๋อ นี่ไง <laughs> กำลังคิดอยู่ว่ามันต้องมีมากกว่า2ดอก เอ๊ะ เมื่อกี้เราไปส่องอะไรเนี่ย โดนเห็ดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะ มันน่าจะมีมากกว่านี้นะกลุ่มเนี้ยติดถนนเลยค่ะนี่เห็นไหมถนนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตะเวนหาแป๊บนึง เผื่อเจออีกนะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ค่ะจริงๆแล้วมันมืดมากเลยค่ะมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลย เดี๋ยวเราตัดขาเห็ดกลุ่มนี้เสร็จ คงต้อง กลับละค่ะ มันจะมืดเต็มทีละ นี่ก็คือผลงานในคลิปนี้นะคะเห็ดเหลืองค่ะ สะสมไว้วันนี้ยังไม่ขายนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บอีกวันหนึ่งแล้วไปขาย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ